ม็อบเมื่อวานนี้หน้าสภาเป็นยังไงบ้างคนเขาก็พวกที่จ้องจับผิดก็เที่ยวจะบอกว่าไป พวกว่างอ่ะไปนับหัวนักข่าวกับนักหัวม็อบใครมากกว่ากัน
เป็นน้าผัวแม่ค้าด้วย
หัวแม่ค้ารวมกันม็อบ
วันแม่ค้ามาขายของสีส้มนะ
นะ เยอะกว่า คือแม่ค้าก็บอกโอ้โหผิดหวังมากเลยเขาเตรียมของไปเยอะพวก
อ๋อเหรอ
prop ต่างๆเนี่ยนะเสื้อเสื้อแล้วก็ไอ้หมวกเมิร์กอะไรต่างๆเหล่านี้
มีแบบพัดส้มรักพ่ออย่างเงี้ยนะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
หลายอย่างนะแม่ค้าก็เตรียมไปขายเนี่ยนะคะแต่ว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะช่วงเย็นๆค่ะที่เขาก็นัดชุมนุมกันเพื่อที่จะกดดันสวเนี่ยนะคะ นำโดย กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์แล้วก็มีกลุ่มเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนนะคะนำโดยนางสาวธนพรวิจันทร์ค่ะก็ตอนเย็นๆก็มีมวลชนกระจายอยู่รอบพื้นที่ด้านหน้าประตูทางเข้าออกรัฐสภาบริเวณทางเท้าถนนสามเสนนะคะแล้วก็ทีมงานคะไม่มีภาพผู้ชุมนุมเหรอคะทำไมมีแต่ภาพร้านขายลูกชิ้น แซวแซวแซวนะคะ
เขาแพนอยู่
นะคะก็ มีการนัดชุมนุมกันนะคะของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่ะโดยนำโดยมายพัสลาวลีแกนนำของกลุ่มด้วยนะคะ ซึ่งในบรรยากาศของการชุมนุมเนี่ยนะคะก็ดูแล้วก็ คนค่อนข้างบางตาเลยทีเดียวนะคะ
บางตา นะครับแล้วก็มีการเขาก็ไปตั้งเวทีเสวนามีอาจารย์มหาวิทยาลัยขึ้นมาขึ้นเวที
อาจารย์อนุสรณ์อุณโณ
อนุสรณ์อุณโนแล้วก็ อุเชนเชียงแสน
ค่ะ
นะครับขึ้นไปพูดเรื่อง อะไรอ่ะเกี่ยวกับต้องฟังเสียงประชาชนอะไรประมาณอย่างนี้แหละนะครับก็พยายามให้มันดูเป็นวิชาการแต่ทีนี้ว่าในขณะที่กำลังจัดกิจกรรมกันอยู่เนี่ยนะครับมันก็คือเมื่อวานต้องบอกว่ามันมีหลายกลุ่มมากนะครับก็มี
ค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอายุประมาณ40 ปีเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยก็เป็น FC ของก้าวไกลเหมือนกันนะ
อ๋อ
แต่เขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับที่ พวกที่มาชุมนุมหน้าสภาเนี่ยนะครับมา ตั้งเวทีกันแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางสวก็ยังไม่มีการโหวตใดๆนะครับแล้วก็ทีมทางของคุณพิธาเนี่ยก็อยู่ระหว่างการเจรจากับกลุ่มสวเหมือนที่เราคุยกันนั่นแหละว่าคุณก็ปล่อยให้เขาคุยกันไปก่อนคุณไปกดดันเขาทำไมแล้วไปด่านี่ป้ายที่เราเบอร์เนี่ยเพราะมันหยาบคาย
ค่ะมันเป็นป้ายคิดวิเคราะห์แยกแยะค่ะ
นะเอาตัวหน้ามาไว้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
อะไรแบบนี้นี่คือวัฒนธรรมแบบนี้ไง
ค่ะ ค่ะ
นะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนนิดนึงที่คุณผู้หญิงคนนี้เขาออกตัวมาว่าเนี่ยคุณไม่ควรมาชุมนุมอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีปากมีเสียงกันเล็กน้อยนะครับไป
ค่ะ
ชมคลิปกันครับ
อยากเป็นติ่งก็ไป อยากเป็นติ่งก็ไป ไป อยากเป็นติ่งก็ไปอยากคนก็ไปอยากแดงก็ไป ติ่งก็ไปแดงก็ไปคนก็ไป กูมาไล่สว กูมาไล่สว วันนี้กูมาไล่สว สวกูไม่ได้เลือกมา นายกกูไม่ได้เลือกสวมา ต้องการไล่สวมาไล่สว ประชาชนต้องเป็นใหญ่สวมาอยากไปติใครก็ไป ดูได้เลยพี่เอาเลย คืออยากจะบอกว่าช่วงเนี้ย พูดเลย พิธาเนี่ยกำลังจัดตั้งรัฐบาล คุณพิธากำลังเขามาที่หนึ่งเขาชนะ มติจากเสียงประชาชนมาเป็นอันดับหนึ่งพี่เป็นคนเลือกเขามาเหมือนกันทั้งครอบครัวลูกชายพี่ก็เลือก แต่ว่า มันมติที่สวเข้าใจแต่ถ้ามากดดันในวันนี้ คือมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยพี่บอกว่ามันไม่ได้ดีอะไรขึ้นเลยแล้วก้าวไกลเขากำลังจัดตั้งรัฐบาลอยู่ เขาต้องการเสียงโหวตจากสสด้วยไม่ใช่แค่สวอย่างเดียวถ้าสส พรรคฝ่ายค้านตอนนี้ร่วมมือกันตามที่พูดก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะ ไม่ต้องพึ่งสวเลย และสวบางคนเขาก็จะโหวตให้เขาก็จะโหวตให้ถ้าไหนไม่โหวตให้ก็ไม่ต้องโหวต มันเป็นเรื่องของเขา มาตั้งกิจกรรมกดดันเราเพื่ออะไร มันไม่มีประโยชน์หรอก มันดูไม่ดีสำหรับพิธาด้วย ที่เข้าไปในการ มันไม่ดีกับพิธาที่จะตั้งรัฐบาลด้วย พูดเลยพี่พูดแค่นี้แหละพี่บอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้น อย่าทำแบบนี้เลยให้เขาจัดให้ไปเรียบร้อยเขามีทีมเจรจาน้องเขาจัดตั้ง
คุณพี่เสื้อเทาก็พยายามจะอธิบาย
เหตุผล
เหตุผลและความเป็นจริงนะคะในระบอบมันเป็นแบบนี้แต่ว่าดูเหมือนมวลชนก็จะไม่ฟังอ่ะ
ไม่ฟังใครก็จะด่าอย่างเดียวแล้วก็จะไล่อย่างเดียว
ค่ะ
คำถามคือถ้าไล่สวว่าโอเคไล่งั้นฉันก็ไม่มาประชุมนะวันนั้นนะฉันอยู่บ้านฉันนะ
พอไล่เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็เป็นนายกไม่ได้อะค่ะ
หลวงพ่อเป็นนายกไม่ได้แล้วก็
เพราะว่าคุณพ่อจะไม่สามารถได้เสียง376ได้นะคะ
แล้วบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยอย่างที่บอกมันมีหลายกลุ่มนะกลุ่มหนึ่งที่เมื่อกี้คุณณัฐยาเล่าให้ฟังเนี่ยมีกลุ่มชื่อว่าเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
ค่ะ ค่ะ
เครือข่ายแรงงานทำไมไม่ไปเรียกร้อง450 บาทนะครับ
<laughs>
นะแล้วก็มีกลุ่ม ทะลุวัง
ใช่ใช่
นพสินสายน้ำ
มีสายน้ำมาด้วย
ก็ไปชูเรื่อง 112อะไรก็ว่ากันไปนะครับรวมถึงมีคือทุกคนก็จะใช้พื้นที่นี้เป็นเวทีแสดงอะไรนะทีมงานพี่กั๊กถ้ามีรูปนะ
ค่ะ
รูปมีคนถือธงค้อนเคียวเลนินด้วยนะ
ฮะเหรอแล้วมาเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ ผมว่าเอานี่เราอยู่ในยุคสมัยปี 1917 กันแล้วเหรอหรือว่ายังไงแล้วทีมงานเอาภาพนั้นขึ้นมาหน่อยที่บอกให้เตรียมไว้น่ะมีไหม
ค่ะ
นะคือผมก็ตกใจนะนี่มันย้อนยุคไปแบบวินเทจมากเลยอ่ะ
ค่ะ ไม่แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับการจะไปกดดันสว
มีเขาเล่นดนตรีอยู่นะไปมีภาพนะแล้วก็มีธงแดง
อ๋อ
นะธงแดงมีรูปเลนินเป็น บิดาแห่งการปฏิวัติโซเวียตนะปี 1917 เปลี่ยนเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ล้มพระเจ้าซาร์
มา
มัน
<laughs> ไปถึงนั้นได้ยังไง
ไปกันไกลเลยเนี่ยนะ
งงเลยนะ อย่างที่พี่ผู้หญิงคนเมื่อสักครู่บอกอะค่ะว่าตอนนี้เขากำลังคุยอยู่แล้วกระบวนการเนี่ยมันยังไม่ได้เลือกกันวันนี้พรุ่งนี้อีกนู่น2 เดือนมั้ง อีก2 เดือนน่ะ
2 เดือนนะมีไทม์ไลน์อาจารย์เมื่อวันก่อนอาจารย์ก็
เพราะฉะนั้นเนี่ย
บอกไทม์ไลน์คร่าวๆนะนี่คุณนิตยา
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเลนิน
นี่ เลนินเนี่ยนะคือบางคนคิดว่าเท่ไงคือการประกาศตัวเป็นคอมมิวนิสต์คิดว่าเท่คือประเทศคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาเลิกเป็นกันหมดแล้ว นะ
ค่ะ เข้าใจความหมายไหมเนี่ยคนมาชูธงเนี่ย
เนี่ยหนังสือพวกนี้ผมเอาไปขายตอนไอ้ปี 40เนี่ยขายกินหมดแล้ว
อ๋อที่คุณอ่านมาตอนเรียนรามอะนะ
อ่านมาตอนเรียนรามคือมันก็เป็นช่วงประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งวันนี้มันไม่มีทางที่มันจะกลับไปอะไรอีกแล้วเรื่องขึ้นค่าแรงเขาก็ต้องเจรจากัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
นะคุณจะไปยึดโรงงานแล้วคุณจะมาบริหารเอง
เขาเรียกร้องประชาธิปไตยไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิก็ต้องไป
<laughs> งง
คือมันก็มีปะปนกันนะอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมมันก็จะมีพวกนี้ก็ปะปนกันไปอยู่
อ๋อ หลายๆกลุ่มหลายกลุ่มที่ไปเรียกร้อง
หรือบางทีก็ไม่ได้รู้หรอกว่าคอมมิวนิสต์คืออะไรแต่เท่
อืม
ฮอนเคียวเท่รักความเป็นธรรม
อ๋อค่ะ